ครับ ข้อ1นะครับ จงหาอินทิเกรต2ส่วน x กำลัง3ลบ3ส่วน x กำลัง2บวก5 dx นะครับ เปลี่ยนจากส่วนเป็นเลขยกกำลังนะครับ จะได้เท่ากับอินทิเกรตลบ 2 x กำลังลบ3ลบ 3x กำลังลบ2บวก5 dx จากนั้นนะครับใช้อินทิเกรตเข้าไปจะได้เท่ากับอินทิเกรต 2x กำลังลบ3 dx ลบอินทิเกรต 3x กำลังลบ2 dx บวกอินทิเกรต5 dx หลังจากนั้นนะครับดึงค่าคงที่ออกมาจะได้เท่ากับ2อินทิเกรต x กำลังลบ3 dx ลบ3อินทิเกรต x กำลังลบ2 dx บวก5อินทิเกรต dx หลังจากนั้นนะครับ ใช้สูตรให้ dx หานะครับ 2 x กำลังลบ2ส่วนลบ2ลบกับ 3 x กำลังลบ1ส่วนลบ1บวก5 x ถ้าอินทิเกรตกับ dx หาจะได้เท่ากับบวก c นะครับ หลังจากนั้นเท่ากับจะเหลือลบ x กำลังลบ2ลบกับลบจะลบเป็นบวกนะครับ เท่ากับ3 x กำลังลบ1บวก5 x บวก c หลังจากนั้นนะครับ เปลี่ยนเลขยกกำลังเป็นเศษส่วนเหมือนเดิมจะได้เท่ากับ x เอ้ยขอโทษครับลบ1ส่วน x กำลัง2บวกกับ3ส่วน x บวก 5x บวก4ครับ นี่คือคำตอบครับ